ภาคนี้ผมแหลมเล่น เต็มเรื่องแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆ ที่ร่วมเล่นกันทุกคนเต็มที่มากๆนะครับหนังเรื่องนี้สะท้อนหลายๆอย่างสะท้อนสังคมเพื่อนสะท้อนสังคมของอาชีวะแล้วก็พาทุกคนเข้าไปถึงเรื่องราวของปัญหาสังคมด้วยไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหายาเสพติดปัญหาความรุนแรงซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริง ในสังคม แล้วก็หนังเอามาตีแผ่เพื่อสะท้อนแล้วก็เป็นทั้ง ความบันเทิงและอุทาหรณ์ที่ให้เกิดขึ้นครับในภาพยนตร์
สำหรับ4Kings ภาคแรกนะคะก็ค่อนข้างมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ touch ใจคนที่ได้ไปดูมากๆพอมาในเป็น4Kings 2อะค่ะตรงนี้มันสานต่อในเรื่องราวตรงนี้ยังไงต่อไปอีกบ้างหรือว่ามีอะไรที่เสริมขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่า4Kings ภาคหนึ่งครับเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ครับผม แล้วตอนเนี้ยครับเราจะได้เห็นภาพใหญ่เต็มๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เสริมมาแน่นอนครับมันจะเป็นมิติที่หลากหลายมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็จะ intense และก็เข้มข้นด้วยครับผม ครับ
ทุกคนมีความกดดันกันไหมถามจริงๆด้วยความที่มาตรฐานของภาคแรกมันสูงมากเลยมันดีมากเลย
นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องทำการบ้านกันเยอะมากเลยครับเพื่อที่จะทำให้หนังภาคสองของเราดีขึ้นไปอีกครับผม
ครับผม
ซึ่งครั้งนี้ก็มีนักแสดงใหม่ที่มาเสริมทัพด้วยตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะเราต้องมาเติมเนื้อเรื่องให้มัน fulfill ขึ้นกว่าเดิมอีก
อ๋อแน่นอนครับเรามานอกจาก มาสนุกในเรื่องด้วยกันแล้วเนี่ยผมมาเรียกว่าเป็นตัวความบันเทิงเข้ามาทำให้เนื้อเรื่องมีสีสันมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะจะมีผมแม็กเจนนะครับแล้วก็มีท็อปแล้วก็มีเบนจามินนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าให้รอดูแม็กเจนมานะไว้ครับแม็กเจนมานะคือ MVP ของเรื่องนี้ครับเขามาน้อยแต่เขามาแน่นมากๆครับ
ใช่ครับแม็กไม่พกปืนครับแต่แม็กพกยาดมครับ
แม็กพาดพิงแล้วเราต้องพูดถึงตัวเราหน่อยในเรื่องนี้
ครับผมก็ ชื่อหนุ่ยกนกครับผมแล้วก็ MVP ครับมาครับ จบไหม
จีในเรื่องนี้ก็คือมาเต็มเพราะว่าเราเห็นแวบๆมาแต่ครั้งนี้คือมาเต็มแล้วมาเป็นตัว
ใช่คือภาคแรกเนี่ยมาเป็นตอนท้ายเจอกันอัลบั้มสองกับพี่แหลมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภาคนี้ก็คือมาเต็มที่เลยแล้วก็สังเกตเนี่ยภาคหนึ่ง มันเป็นเรื่องของเด็กช่างที่เรียนภาคกลางวันแต่ว่าภาคนี้เป็นเด็กช่างที่เรียนภาคค่ำ mood and tone เนี่ยมันก็จะมีความซ่ามีความเปรี้ยวมีความดุดันมากกว่าภาคแรกสังเกตได้จากสีโปสเตอร์สังเกตได้จากเพลงแล้วก็ทุกคนจะมีความ alternative มากขึ้นในขณะที่ภาคแรกมีความเป็นร็อกคลาสสิกมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นความซ่าๆเป็นเหมือนสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ของครูเองนะคะ ยังไงบ้าง
ผมแน่เนี่ย
ต้องพูดด้วยลูกขยับเข้าไปตรงกลางยังไงบ้างกับ
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ใช่ไหมเราก็อยู่จากภาคแรกเลย
ครับผม
ยังไงกับอันนี้มันจะมีความเข้มข้นในตัวละครของเราอย่างในตัวแสดงเรายังไงบ้าง
ภาคนี้อ่ะ
ไม่เปิดเลย
โอเค ภาคนี้ผม มีมุมที่หลังจากภาคแรกเนาะที่ภาคแรกผมไปบ้านเมตตามาอะไรเงี้ยภาคนี้ก็มีมุมที่สะท้อนชีวิตว่าเราได้เรียนรู้อะไรมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับก็อยากจะ อยากให้ทุกคนไปดูว่า สิ่งที่เราทำไปมันมีผลกระทบตามมาเสมอครับผม
เขาเองล่ะครับยังไงบ้าง
ครับผมเขาก็
เขาไปตรงกลาง
มา
ก็ขอบคุณมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน4Kings 2ครับผมแล้วก็พี่แหลมเชิญครับพี่
ยังไง
ก็ คือก็จะเป็น เหมือนตัวแทนนะครับในเรื่องนี้เป็นตัวแทนที่เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งไม่ดีในสังคมหรือการกระทำมันมีเยอะครับแต่อย่าเอาตัวเองลงไปเล่นครับเราทำให้ดูเป็นเยี่ยงเป็นอย่างแล้วครับแล้วก็ดูไว้จะได้ไม่เจ็บตัวเองครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับและจริงๆแล้วความเท่ที่พวกคุณคิดว่ามันเท่ผมว่าไปดูเองว่าคิดไปเองหรือเปล่า
อุ้ย
คมมาก
เป็นเข้ามาหาเรายังไงบ้างกับเรื่องนี้
เนี่ย
ในส่วนของตัวเราละครของเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
ก็ตัวผมจะมีความกึ่งกลางระหว่างทูกับจีฮะ คือเหมือนทูเขาก็จะเริ่มแบบ ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่คาบเกี่ยวระหว่างสองคนนี้ แต่ว่าเรื่องนี้มีเคสองคนนะฮะ
ครับมีเคกนกกับเคบู
เราก็ต้องไปดูกันว่ายังไง
ใช่ครับ
อ่ะ บิ๊กเองเด็กบ้านกลับมาในครั้งนี้เนี่ยจะมาสร้างความปั่นป่วนอะไรกับเขาอีก
อันนั้นมันเหมือนเป็น สิ่งที่เราเห็นกันอยู่แล้วครับผมอยากให้ดูอย่างอื่นมากกว่าครับที่จะมีมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมากกว่าความกันปั่นป่วนแล้วก็อยากจะให้เห็นว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้มากกว่าครับผม ต้นสายปลายเหตุของความปั่นป่วนตรงนี้ครับ
background
background
คิดเห็นยังไงว่าบางคนเขาบอกว่าพวกที่มันเป็นความรุนแรง
ผมว่าทุกอย่างก็มีความรุนแรงนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองยังไงมากกว่าครับผม เราสามารถเอาตรงนั้นมา adapt ได้ครับว่าเราจะเอามาทำในสิ่งที่ดีกว่าได้ยังไง ผมมองตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่มองแต่ข้อเสียครับเราจะไม่สามารถจะหาประโยชน์จากตรงนี้ได้เลยครับเพราะเราจะเพ่งดูแต่ข้อเสียเพราะฉะนั้นเราต้องมองหาข้อดีในข้อเสียครับผมแล้วก็ดึงเอาข้อดีจากข้อเสียตรงนั้นเป็นประโยชน์อีกทีครับ
ขอเสริมนิดนึงนะ คือจริงๆแล้วอยากให้ดูที่เจตนารมณ์ของหนังอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะมีคำถามอะไรกี่คำถามอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าดูหนังจบอ่ะมันจะตอบทุกคำถามอย่างแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
หนังไทยทุกเรื่องอะค่ะมันก็จะมีความเชื่อมโยงไปถึงบริบทของสังคมเนาะ
ใช่ครับ
ในแต่ละมิติเลย ในเรื่องของความละเอียดอ่อนพวกเราในฐานะนักแสดงมันมีความระมัดระวังยังไงกันบ้างไหมคะหรือมีการพูดคุยกันบ้างไหมว่าเราจะ ถ่ายทอดออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็อย่างที่เห็นกันอยู่ครับทุกวันนี้ครับทุกอย่างเป็นประเด็นได้หมดเป็นกระแสสังคมได้หมดเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการบ้านมาเยอะมากครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยเรารู้จริงแค่ไหนครับไม่งั้นนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวได้ครับเพราะเรากำลังเล่นกันอยู่กับปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับพี่ทีถูกไหมครับ ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำการบ้านกันเยอะครับ
ใช่ตัวพี่พุทธเองการตัวทีมเขียนบทเองนะครับก็พยายามเขียนบทออกมาเพื่อสะท้อน ให้มันตรงที่สุดให้มันจริงที่สุดแล้วก็ให้มันกว้างที่สุดและให้คนเข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้ครับแล้วก็พัฒนาบทกันมาค่อนข้างนานก็ฝากด้วย
ภาคแรก170 ล้านภาคนี้200เลยไหม
ภาคแรก170
เอา
เขาจีให้ถูกที่จาก
ยังไงแล้วภาคนี้
พี่แหลมว่าไงพี่
200เลยไหม
พี่แหลมว่าไงครับ
ก็ไป500เลยไหม
สุดยอด
เฮ้ยผมเสริมนิดนึงครับ
มันก็มีความเป็นไปได้เพราะตอนนี้กระแสหนังไทยก็กลับมาด้วยใช่ไหมคะ
เป็นไปได้เป็นได้ผมเชื่อว่าแฟนๆของ 4Kings รอภาค2อยู่ครับแล้วก็ มีแฟนๆทั้ง เด็กๆตัวเล็กๆก็รอนะครับที่อาจจะไปดูใน Netflix ก็ตามแล้วก็อาจจะรอดู ในภาค2ผมคิดว่า เดี๋ยวไปดูกันครับนั่นแหละครับ
เมื่อกี้ขอเสริมนิดนึงครับที่เอคำถามก็คืออารมณ์ความรุนแรงนะครับต้องลองไปดูครับภาค2เป็นจิ๊กซอว์ที่พี่พุทธวางแล้วประกบแล้วคำถามเหล่านี้ครับตัวหนังมันจะตอบเองทั้งหมด
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากถามเรื่องตอนที่อยู่ในกองค่ะตอนถ่ายทำเนี่ยตัว top มารวมกันทั้งนั้นเลยคือหมายถึงว่าหน้ากล้องอ่ะมันก็ดุเดือดเนาะอยากรู้ว่าหลังกล้องอ่ะเราผ่อนคลายกันบ้างปะเราแบบมีอะไรที่มันเกรียนๆบ้างไหมเพราะแต่ละคนอะตัว top ทั้งนั้นเลยอ่ะมารวมกันมันต้องมีเรื่องอะไรสักเรื่องแหละ
พี่ว่าตอนนี้ผ่อนคลายไหมฮะ
มันต้องมีกิจกรรมบท
ต้องมีว่าชายแท้มารวมกันนะ
ชายแท้
เล่นหมากเก็บปะที่เรา
กระโดดยางอย่างเงี้ยเหรอ แฟนฉันไม่เธอ
มันดีแหละ
มีไหมคะหรือว่าบรรยากาศในกองมัน
เป็นยังไง
จริงๆเราก็มาทำหน้าที่ของเรากันเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามจะสร้างไว้ให้เราทำงานกันได้ดีที่สุดนะครับพูดง่ายๆคือมันเป็นบรรยากาศที่ดีแน่นอนฮะไม่งั้นเราจะทำงานกันไม่ได้ฮะเพราะความเครียดของตัวบทมันเยอะอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วอ่ะโครงสร้างของนักแสดงในชุดนี้ด้วยความที่หนังเป็นหนังแอคชั่นใช่ไหมครับเราต้องอาศัยความเชื่อใจกันอย่างมากเลยแล้วก็แล้วความเชื่อใจนั้นเนี่ยมันก่อกำเนิดมาจากความรักและความผูกพันที่เรามีให้กันเลย
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าพอได้มาเจอกันมันเป็นคนพันธุ์เดียวกันเป็นคนเผ่าเดียวกันคุยภาษาเดียวกันมันเลยสนิทแล้วก็ผูกพันกันไม่ยาก
คุณค่าของ 4Kings 2นะคะที่เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้กับคนดูเราคิดว่ามันคืออะไร
หลายอย่างมากๆเลยครับอย่างแรกคือเรื่องของการศึกษาก่อนครับเพราะว่า ถ้าสังเกตเนี่ยตั้งแต่ภาคแรกแล้วเนี่ยการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะขัดเกลาคนให้มีวิธีคิดไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ 4Kings ชี้ให้เห็นหลักๆครับแล้วก็ อย่างต่อมาเนี่ยคือ เป็นเรื่องของการใช้ความรุนแรงว่า ไม่ว่าจะเป็นจะดูเท่แค่ไหนจะดูเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนสุดท้ายแล้วอ่ะปลายทางมันคือความสูญเสียทุกคนเลยไม่ว่าไม่มากก็น้อยและไม่ได้สูญเสียแค่คนที่กระทำแต่ว่าสูญเสียไปถึงคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็หนังนี้ก็จะตอบคำถามในสิ่งเหล่านี้ด้วย
ค่ะสุดท้าย
มาถามเรื่องจำได้ไหมว่าบรรยากาศเปิดตัวเมื่อตอนภาคที่แล้วกับภาคเนี้ยต่างกันเยอะไหมเพราะเราจะเห็นว่าคนค่อนข้างสนใจแล้วก็แม้แต่การที่แบบเขาใส่เสื้อมาสำหรับ ที่จะมาแบบเชียร์ 4Kings เลย
ครับจำได้ครับจำได้
ต่างกันเยอะครับภาคที่แล้วจัดข้างนอกครับ ภาคนี้จัดข้างใน ภาคนี้เย็น เย็นกว่า
ภาคนี้เย็น
ใช่
ที่แล้วร้อนกว่านี้
ใช่ร้อนกว่านี้เยอะเลย
น้อยยังไงบ้าง
ก็
แต่ภาคแรกเหมือนคนจะน้อยกว่านี้เนาะ ก็ ก็ภาคสองก็ถือว่าเป็นเรามีแฟนคลับเยอะจริงๆแหละ แล้วก็ดีใจครับ แล้วก็กดดันไปในตัวด้วยว่า ว่ามันมี แฟนคลับเยอะเนาะแล้วเราก็ อยากจะถ่ายทอดสิ่งดีๆให้ทุกคนได้รับจริงๆ
รอบนี้4Kings 2จะกลับมาคว้ารางวัลขนาดไหนคะเพราะว่าภาคแรกก็หลายรางวัลเหลือเกินหลายเวทีด้วย
ผมว่าปล่อยให้มันเป็นตามสิ่งที่มันเป็นเถอะฮะ
อุ้ย
คือเราก็ไม่อยากเครียด
ไม่เพราะว่าการคาดหวังจะทำให้เราเครียดไงอย่างที่รู้กันนึกออกไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น จะได้รับหรือไม่ได้รับ ขอให้มันเป็นไปตามที่มันเป็นดีกว่าครับผม
เสริมพี่บิ๊กครับผมคิดว่ารางวัลในที่นี้ผมคิดว่าพวกเราได้รับรางวัลที่พวกเรา ต้องการเรียบร้อยแล้วคือการได้ไปใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ได้ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะส่งมอบให้ทุกคน
สมทบชายยอดเยี่ยมไปของแม็กเจนมานะครับ
รอเลยคุณกันเลยนะ
สุดท้ายให้ฝากกันอีกทีเลยค่ะสำหรับ4Kings 2เข้าแล้วยังพรุ่งนี้ยังไง
ก็ฝาก4Kings 2ครับสำหรับ แฟนๆ ทุกคนนะครับที่รอดูภาค2สำหรับคนที่อาจจะ ยังไม่เปิดใจ แล้วก็มองไปอย่างอื่นผมคิดว่าอยากให้คุณก้าวเข้าไปดู เราอาจจะพูดมันไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่าเราใส่มันไปอยู่ในหนัง ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกได้ด้วยตัวของมันเองคือการเข้าไปชมภาพยนตร์ ผมว่ามันมีมากกว่าสิ่งที่เราพูดอีก สิ่งที่เราพูดอาจจะเป็นอะไรที่ไม่รู้เรื่องเลย แต่ในหนังเนี่ยรู้เรื่อง แล้วมันโคตรดีเลยสำหรับผมนะแล้วมันจะสนุกมาก แล้วมันจะมันมาก แล้วมันจะได้เข้าไปถึงในใจของทุกคน ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นร่วมกับแล้วทุกคนเทจิตวิญญาณลงไปมากกว่าที่เราพูดเยอะแยะมากมายอยู่ในนั้นครับ
ไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองดีกว่าในโรง
มันมีอยู่แค่นั้นแหละครับ อยู่ในหนังครับ
พรุ่งนี้เข้าแล้วฝากหน่อยเร็ว
พรุ่งนี้ครับ 30 พฤศจิกายนนะครับ พี่น้องอาชีวะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเป็นหนังของครอบครัวเป็นหนังของคนไทยครับ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แฟนเฟยแฟนของทุกคนแฟนของ ทุกคนไปดูนะครับ เชิญชวนครับเชิญชวนครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ